ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ อยู่ตรงหน้านี้ก็คือ กุ้งแล้วก็หมึกครับ แล้วก็ผักครับ ฮู้บ่สิเฮ็ดเมนูหยังครับมื้อนี้ มาตำๆ ให้พี่น้องเบิ่งอีกแล้วครับพี่น้อง ครับ ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและผู้ฟังผู้เบิ่งสู่ผู้สู่คนครับ พบกับผมแล้วครับ ปามีกับช่องลูกอีสานพาเพลินแซ่บบักคักครับ มื้อนี้ก็สิมาเข้าครัวลงครกตำแซ่บๆ นัวๆ นำกันครับพี่น้องมื้อนี้ กับเมนูตำทะเลใส่ขนมจีน หรือว่าตำซั่วใส่ขนม ตำซั่วทะเลครับผม ที่เห็นก็คือมีผักนำครับ ผักเน่ากับผักบุ้งครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ อันดับแรกก็เฮาก็เอากุ้งกับหมึกครับ ไปทำการล้างแล้วก็แกะกาบแกะหยังให้เรียบร้อยครับ ค้างหม้อครับ นี่ครับพี่น้อง ค้างหม้อไว้เพื่ออีลวกครับพวกเนี้ย เฮ็ดสุกๆ ให้น้องผงโตนครับ อันดับแรกก็ลวกผักลงไปครับ ลวกผักเอาไปตำใส่ครับ ให้มันมีสีสันครับ แล้วก็ทางข้างนี่ก็คือเตรียมน้ำแข็งไว้นะครับผม เอาไว้น็อกครับ เอาลวกกุ้งลวกหมึกแล้วก็น็อกน้ำแข็งเย็นๆ ครับ เพื่อสิให้มันเด้งๆ กรอบๆ แล้วครับ ลวกผักแล้วก็ตามด้วยลวกหมึกครับผม หมึกสายนี่ครับ ผมเอิ้นหมึกสายนี่ครับ น้องผงโตล้างแล้วครับ บอกให้ล้างเอาตา เอาหมึก เอาไอ้หยังก็แข้วมันออกว่าซั่น บ่ได้เอาออกครับพี่น้อง <laughs> นึกว่าเอาออกแล้วครับ นี่ครับ ลวกไปเห็นบ่ เริ่มหดเริ่มอันนี้แล้วครับ น้ำแข็งก็เตรียมไว้น็อกข้างๆ นี่ครับผม นี่ครับ ตามภาพนี่เลยครับผม ลวกก็บ่ได้ไฟแฮงปานใดครับ พอแต่น้ำเดือดๆ หน่อยหนึ่งครับ ตัดภาพไปอีกเทื่อหนึ่งครับผม ดำปี๋ๆ ครับ หมึกมันออกครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับ มันกินได้คือเก่าครับ ก็เอาดำๆ แบบนี้ครับ นี่ครับพี่น้อง <laughs> ได้คือเก่าครับ หดเบิดละ เอาไปใส่น้ำแข็งครับ กับน้ำที่ไว้เตรียมไว้นะครับ เอาไว้น็อกให้มันเด้งกรอบๆ หมดแล้ว นี่ครับพี่น้อง หดเบิดละ แข้วตาก็บ่ได้เอาออกครับ ต่อไปได้ลวกไอ้กุ้งนี่เด้อครับพี่น้อง แต่ก็สะใดหื้อ น้ำมันดำแล้วไว้ลวกได้ แต่น้องหงโตว่า โอ้ มันบ่งามว่าซั่น เอาน้ำใหม่ครับ บ่เอาน้ำใหม่หรอก เปลี่ยนหม้อใหม่เลยครับผม เปลี่ยนเป็นหม้อน้อยครับผม พออันนี้ก็ลวกกุ้งครับ นี่ครับ นี่ครับ ตามภาพที่เห็นนี่ครับ เป็นไงกุ้งอะ เฮ็ดดีกุ้งอะ แกะกาบแล้วก็ผ่าหลัง เอาขี้มันออกอย่างดีครับ เอาหัว หัวก็บ่ถิ่มครับ หัวก็เอาไว้ลวกไว้กินกับตำส้มครับ เสียดาย หัวมันก็มันดีเลยครับพี่น้อง กุ้งนี่สุดยอดเลยครับพี่น้อง น็อกน้ำแข็งแล้วเอามากินนี่หวานเวิร์ดๆ พุ้นนะเว้ย โอเคครับ พากย์ไปก็อยากไปนำครับพี่น้อง พอลวกกุ้งแล้วก็มาน็อกใส่กับปลาหมึกแล้ว แล้วก็เป็นอันว่าเสร็จครับผม ไปเตรียมของตำกันเลยครับผม อันดับแรกก็บอกน้องหงตูนครับ เอาแซ่บบักคักเด้อว่าซั่นน้องหงตูน <laughs> ครับ ตำก็ตามที่เห็นนี่ครับ เครื่องก็มีปลาแดก ปลาร้า บักพริก บักนาว มะเขือเทศ แล้วก็ไอ้ชูรส แล้วก็ไอ้น้ำตาล ปลาร้าตอนก็มีครับ แล้วก็น้ำกระเทียมดองครับผม นี่นะครับวัตถุดิบ แล้วก็พวกกุ้งพวกหมึกที่เราลวกไว้เรียบร้อยเนี่ยครับผม แล้วก็ขนมเส้นครับ หรือว่าขนมจีนนะครับ หรือว่าข้าวปุ้น แล้วแต่ผู้เอิ้น แล้วก็เข้าสู่ตำกันเลยครับผม ตามภาพที่เห็นนะครับ น้องหงตูนใส่พริก ใส่ไอ้ผงชูรส แล้วก็น้ำตาลไปเรียบร้อยแล้วครับ ตำมันเข้ากัน แล้วก็ใส่บักขี้เขือ หรือว่าบักเขือเทศนะครับผม แล้วก็เทน้ำกระเทียมดองลงไปครับ ตามด้วยบักนาว นี่ครับ ตำก็บ่มีหยังหลายครับ คือเก่านะครับผม ใส่บักนาว แล้วก็ปลาร้า แล้วก็ใส่โคเลงโคเลงโคเลงให้มันเข้ากันครับ แล้วก็ซิมเบิ่งครับผม แซ่บบ่แซ่บก็เติมเอาครับ บ่มีสูตรตายตัวครับ เฮ็ดมื้อนี้แซ่บมื้อนี้แซ่บบักคักคือเก่าครับผม พอได้ที่แซ่บบักคัก ซิมเบิ่งแซ่บบักคัก แล้วก็เอาอันนี้ครับ มันเนี่ย เอากุ้งกับหมึกที่เราลวกนะครับ เนี่ย ใส่ลงไป โอ้ย พุ้นนะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ ใส่ลงไปแล้วก็โคเลโคเลมันเนี่ย ให้มันเข้ากัน แล้วก็อันดับต่อมาก็คือใส่ขนมเส้นครับ แล้วก็ผักครับ ขนมเส้นก็อีบ่ใส่หลาย บ่เน้นครับ เน้นกุ้งกับหมึกครับ พอแล้ว บ่พอก็ค่อยเอาซาวใหม่ครับ แล้วก็บ่ต้องตำแฮงครับ โคเลโคเลให้มันเข้ากัน เข้าเครื่องเข้าเนื้อครับ อันดับนี้ก็หม้ออีแล้วแล้วครับพี่น้อง คือขั้นตอนปิดท้ายแล้วครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จบริบูรณ์ครับผม พร้อมเตรียมกินเลยครับผมพี่น้อง เตรียมถาดเตรียมไข่ไว้เรียบร้อยครับพี่น้อง เทลงไปเลยครับพี่น้อง ว้าย เป็นตากินบ่ครับพี่น้องพุ้นนะ ผักก็คือเก่านะครับ ผักเน่ากับผักบุ้งครับ อันเป็นชอบส่วนตัวครับผม ผักเน่าแซ่บ เป็นไดพี่น้อง น้องหงตูนพุ้นนะ กินไปเรื่อยๆครับ แซ่บบ่ แซ่บบักคักครับพี่น้อง ดึงหูก็บ่ออก ไผมาก็บ่เอิ้นพุ้นแล้ว คันได้เว้าว่า <laughs> ครับผม ก็ตามภาพที่เห็นนี่ครับ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง แซ่บๆ นำกันครับผม ไผเปิดมาเห็นตอนนี้ก็กราบขออภัยเด้อครับ ไผกำลังหิวก็ได้ นี่คือของกินของมักครับ แซ่บบักคักครับพี่น้อง ครับ เพื่อบ่เป็นการขัดจังหวะน้องพุงโตนกินกะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สิพาไปเพลิดไปเพลินไปแซ่บบักคักหม่องใดก็ค่อยว่ากันครับ ก็มีหยังผิดพลาดก็คอมเมนต์แก้ให้ผมแก้ไขปรับปรุงมาครับ จะได้ไปปรับปรุงแก้ไขคลิปต่อๆ ไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ